Seven different dimensions.
7มิติที่แตกต่าง
And
ดูเหมือนว่าพวกนายจะ ยังไม่เข้าใจ
I'm not here to convince you.
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อโน้มน้าวพวกนาย
I'm here to destroy you.
ฉันมาเพื่อกำจัดพวกนาย เอาแล้ววะ แล้วยังไงไอ้น้องโอ้ยดูด
You think you're doing?
จะบ้าไอ้แกคิดว่าแกทำอะไรอยู่ <laughs> กูไม่ได้คิดกูไปก่อนละ <laughs> เอาละครับสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เรากลับอีกแล้วสำหรับการ reaction โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่อง dom Studio ซึ่งมีการปล่อย EP ที่ 29 แบบ Full Episode มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งผมคาดการณ์ว่าน่าจะมีการเพิ่มฉากพิเศษ หรือว่าตอนลับขึ้นมาด้วยนั่นเอง เดี๋ยวเราจะได้ไปดูกันว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มดูกัน ฝากทุกคนกดไลค์ฝากทุกคนกดแชร์ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ mobydick Channel กันไว้ด้วย และถ้าทุกคนกดเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปดูกันเลย มาเรามาดู EP ที่ 20 อู้ฉากลับตอนพิเศษมาตั้งแต่ต้น EP 29 เลยเหรอ
It's strange how those who can control time are the last ones to arrive.
แปลก ดีฮะ เป็นถึงผู้ ควบคุมเวลาแท้ๆแต่กลับมาสายนายอยากให้ฉันหยุดเวลาเพื่อเดินมาหรือยังไง
Want me to stop time for a walk? Don't start anything. What's the news?
เอาเป็นว่าได้ข่าวอะไรมาบ้าง
Seven different dimensions.
7มิติที่แตกต่าง
And at last,
ในที่สุดฉันก็ตาม ตัวพวกนาย
I have you all in my grasp.
ได้ครบทุกคนสักที
The loop is no more.
วังวนเดิมๆจะไม่มีอีกแล้ว
He will return.
เขากำลังจะกลับมา
And this time,
และครั้งนี้
can't do anything about
นายจะไม่สามารถทำอะไรมัน ได้อีก
Drop the act. You know we're not bad people.
Good people do bad.
นายก็รู้ว่าเราไม่ใช่คนเลว
With good reasons.
คนดีแต่ทำชั่ว
And what are those fucking reasons?
เจตนาดีบ้าบอนั่นคืออะไร
You wouldn't get it.
นายจะไม่มี ทางได้รู้โทษที
Sorry, but there's no point to explain it.
มันไม่มีประโยชน์ อะไรที่จะอธิบาย
I assure you whatever we did and will do is for the sake of our friend's future.
แต่ฉัน รับรองได้เลยว่าทุกสิ่งที่เราทำนั้นก็ เพื่อ อนาคตของเพื่อนของ
Let's just say you can't expect us to stop.
เรา แล้วถ้าสมมติว่า นายหยุดเราไม่ได้
You don't seem to understand.
ล่ะ ดูเหมือนว่าพวกนายจะ ยังไม่เข้าใจ
I'm not here to convince you.
ฉันไม่ได้มาที่นี่เพื่อโน้มน้าวพวกนาย
I'm here to destroy you.
ฉันมาเพื่อกำจัดพวกนาย เอาแล้ววะ Large Clockman จากอนาคต จะเคลียร์พวกยูทูบเบอร์ เชดเอาวะรวมพลังนาฬิกา ยังไง
Ridiculous.
มันช่างน่าตลกสิ้นดี
I'm the source of all clocks around and yet you stand a chance.
ข้าคือแหล่งรวบรวมพลังงาน นาฬิกาทั้งหมด นายคิดว่ายังมีโอกาสอยู่อีก ไหม
About y'all.
มันมีบางอย่างที่พวกนายยังไม่เข้าใจ พวกนายไม่เคยอยู่ในแผนซะด้วยซ้ำเรื่องนี้มันยังไม่จบนะ
This is not over.
เอาวะ
Who's gonna report this to him?
ใครจะรายงานเรื่องนี้เขา รู้ได้ไหม
I'd kill for a good meal.
ไม่ละฉันจะไปหาอะไรอร่อยกิน เอาอ่ะ ชื่อช่องอะไรอะไรซอสนะ ฮอตซอสป่ะ อันนี้จะเป็น EP 29 part 1เหตุการณ์หลังที่ Clock Tower หรือว่าฐานทัพนาฬิกาโดนโจมตีนะครับ skibidi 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 เอาอะ ปิ้ว นี่บอกเลยว่าแม่นซะด้วย ลุยเข้าไปโอ้ยปาระเบิดว่ะ ปาระเบิดแล้วยิงซ้ำ มาแล้วพี่เบิ้ม Giant Scientist Skibidi Toilet หรือเจ้าด็อกเตอร์ยังไงล่ะ หลบก่อน เอาไว้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เราเคยดูกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าฉากพิเศษจะมีการเพิ่มตรงไหนมาเพิ่มอีกหรือเปล่า โอ้ยเอาแล้วว่ะ ยังไง ดูจอหน่อย มาแล้ว Titan Cameraman ผมโคตรชอบปืนแบบดูดพลังอ่ะเขาเรียกอะไรปืน gravity เหรอ อย่างเท่โอ้โห ปืนสาธิต แล้วยังไงไอ้น้องโอ้ยดูด ยัดใส่หน้าด็อกเตอร์ไปหนึ่งอู้เลเซอร์ มาว่ะโลพาดมาไม่ต้อง หืด ปล่อยมันเอาไว้ โคตรเอาเรื่อง ยังไงเล่ายังไงเล่า โอ้ยแต่ว่าอาวุธของไอ้ด็อกเตอร์มันก็เยอะว่ะ เนี่ยนาฬิกาไอ้ไม่ใช่นาฬิกาอะไรวะแม่เหล็กแม่เหล็ก เฮ้ย ช็อตนี้ไม่อย่างเท่ ฮึด ข้าไปศพฉันไปก่อนเถอะถ้าแกคิดจะทำอย่างนั้น <laughs> โดนลุมโทรมแน่ไอ้ด็อกเตอร์ มาแล้วอัล
You're starting to get better, old man.
ฟา อาการดีขึ้นแล้วหรอตาเฒ่า พวกเดียวกัน skibidi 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 <laughs> หุบปาก
You've become pretty bold,
ดูเหมือนว่านายจะเป็นคนที่ กล้ามากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะ
haven't you? That drill Titan is hopeless.
พวกเราหวังพึ่ง Titan Drillman คง ไม่ได้
As long as he keeps holding back, he's of no
ตราบใดที่ความรู้สึกของ เขายังคงต่อต้านพวกเราอยู่ทุกอย่างก็ดูไร้ประโยชน์
Well, I guess it's better than having him against us.
แต่มันก็น่าจะดีกว่าที่เขาจะมาสู้กับพวกเรา
Besides,
อีกอย่าง
I don't need him anyway.
ข้าไม่ได้ต้องการตัวเขาอยู่แล้ว
Took me long enough to prepare my master's favorite toy.
ข้ามีเวลา มากพอ ที่จะเตรียมของเล่นชิ้นใหม่ให้กับนายท่าน
Behold, the Counter-Titan!
ลองดูนี่สิ นี่คือ Counter Titan ยังไงจะขึ้นซับไปให้นะครับ เชฟอย่างเท่ มาว่ะแล้วดุด้วยนะ Counter Titan น่ะ คือมองแวบแรกนี่เหมือนเอเลี่ยนมองไปมองมาเหมือนเอาตอนของไอออนแมน โคตรดุโคตรอันตราย อู้ เอาแล้วไง ข้าจะไม่ยอมอยู่ใต้อานัตแกอีกต่อไปยายเจ๊มันม่วง ปล่อยมันตีกันไปปล่อยมัน ตีกันไป
The hell you think you're doing?
จะบ้าไอ้แกคิดว่าแกทำอะไรอยู่ <laughs> กูไม่ได้คิดกูไปก่อนละ
Whatever.
ไม่ว่ายังไง
We were planning to eliminate all the species anyway.
แผนของ ข้าก็คือการล้างเผ่าพันธุ์พวกแกทั้งหมดอยู่ดี ฆ่ามัน มาแล้ว โอ้ยตัวไม่โคตรใหญ่อ่ะเคาน์เตอร์ titan เอาวะ โอ้ยโดนเหมือนกัน เอาวะโอ้โห บัม โอ้โหแล้วมันคือแบบมันรับด้วยมือเปล่าเลยอะ หมาดิ โอ้ย คือเอาไม่อยู่อะขนาดสองคนน่ะ สแกน complete เอาแล้วไง อาวุธของเจ้าข้าขอได้ไหม คือแม่งสแกนแล้วแบบว่าวิวัฒน์ตัวเองแบบว่าใช้อาวุธอู้ยสะบัดหางไปหนึ่งที ยิ่งกว่าจระเข้ฟาดหาง <laughs> แล้วแม่งขอนหักเลยอ่ะ แม่งโหดเกินไป เอาแล้วไงอู้ ทำอะไรก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ เอาไงดีพี่เบิ้ม งานเข้าแล้วนะอุ้ยมาทั้งค้อนมาทั้งสว่าน แยกหัวลุยตีเอาดิวะ ยังไง โอ้ยดันตึกก็ไม่ใส่ แล้วแยกจออู้รุนเรียบร้อย เอาเว้ย สองจอนี่ก็สู้อู้ เอาละ ขอนขาด โอ้ยงอมที่ว่าจิ้งจกเอาแล้วไง เดือดเกิน โอ้ไม่เอาไม่อยู่จริงว่ะทุกคน เชดวิวัฒน์จอขึ้นมาอีกหนึ่งเกิดไปมุ้ยวะ เกิดมุ้ยมุ้ย ยังไงอู้ โอ้ my god เอาไง เรียบร้อยแล้วพี่เบิ้ม ตัวกระชากมาหนึ่ง ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว Titan Cameraman อะโอ้ยแม่งไม่ไหวว่ะทุกคน เรียบร้อยแล้วพี่เบิ้ม ยังไง เอาแล้วไง หัวสว่าน อ๋อ แม่งเจาะเข้าไปเลย แตกไหม โอ้ยจบ แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยครับสำหรับ EP ที่ 29 โลกคู่ขนาน Skibidi Toilet จากช่องคุณ dom studio แบบ Full Episode ต้องบอกเลยว่ามีการเพิ่มฉากลับมาเพียงแค่ฉากเดียวเท่านั้นฮะ แต่ก็มีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจไม่น้อยเลยนั่นเอง โดยฉากพิเศษที่ถูกเพิ่มเข้ามาเราก็จะได้เจอกับ Elite Clockman แล้วก็พวกยูทูบเบอร์คนอื่นนัดประชุมกันครับ ซึ่งจะมีแขกที่ไม่ได้รับเชิญนั่นก็คือ Large Clockman จากโลกอนาคตเข้ามาร่วมแจมอยู่ด้วย เหตุการณ์หลักๆก็จะประมาณว่า Large Clockman จากโลกอนาคตต้องการให้เหล่ายูทูบเบอร์หยุดแทรกแซงสงครามระหว่างกลุ่มพันธมิตรกับคุณโถส้วมครับ แต่พวกยูทูบเบอร์ก็ได้บอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นมันคือการหวังดี ถึงแม้วิธีการของเขาจะไม่ถูกต้องก็ตามฮะโดยทั้งสองฝ่ายโต้เถียงกันไปมาจนถึงขั้นลงไม้ลงมือกัน แต่สุดท้ายก็ไม่มีใครได้รับอาการบาดเจ็บ และแยกแยะกันไปในที่สุดฮะ ก็คงจะต้องรอใน EP ที่ 30 แล้วฮะ ต้องรอดูว่าทางด้านของ Titan Clockman จะปรากฏตัวหรือเปล่า หรือว่าจะต้องให้พวกยูทูบเบอร์คอยช่วยเหลือกลุ่มพันธมิตรก่อนนั่นเองนะครับผม วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ฮะ เพื่อนๆมีทฤษฎีอะไรสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลย ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ MOBYDICK Channel กันไปด้วย วันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ ปิ้ว